ถือพัดนะครับถือพัดอยู่ในมือนะครับถือพัดอยู่ในมือคอยปฏิบัติพัดวีให้กับร่างของพ่อสามีส่วนหีบศพนะครับของผู้ตายนั้นมหัศจรรย์มากเลยเพราะว่าขุดขึ้นจากไม้ซุงทั้งท่อนนะครับผ่าตรงกลางนะครับเปิดขึ้นแล้วก็ขุดให้เป็นโพรงอยู่ตรงกลางแล้วก็เอาศพเนี่ยใส่ลงไป ผ้าคลุมโลงศพเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นงานชิ้นสำคัญมากนะครับเพราะว่าผ้าคลุมโลงศพเนี่ยจะต้องเตรียมทำไว้ก่อนที่จะมีการตายเกิดขึ้นสังเกตนะครับผ้าคลุมศพจะทำตอนบนสุดเป็นผ้าฝ้ายดิบนะครับผ้าฝ้ายดิบสีขาวเป็นสีธรรมชาตินะครับในขณะที่ด้านข้างทั้งหมดเนี่ยจะใช้ผ้าชิ้นสีต่างๆมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้างสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนบ้างรูปสามเหลี่ยมฟันปลาบ้างแล้วก็ เพลาะติดลงไปบนผืนผ้า ลักษณะเนี่ยติดไปตามยาวของผ้าคลุมโลงหรือผ้าปกโลง ลักษณะนี้นะครับก็เหมือนกับเกล็ดของมังกร เพราะว่าชาวเมืองเนี่ยนะครับชาวเมืองเวียดเมืองหรือไทยเมืองเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่า มังกรจะเป็นสัตว์ที่นำพาเอาวิญญาณของผู้ตายเนี่ยขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ได้ ตู้นี้นะครับจัดแสดงผ้ามหัศจรรย์มากเลยของกลุ่มหนุ่งนะครับ หนุ่งหรือไตหนุ่งอันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมหรือกลุ่มชนไทยดำในประเทศไทยนะครับ พวกลาวที่อยู่เพชรบุรีทั้งหลายนะครับลาวโซ่งลาวทรงดำอะไรทั้งหลายนี่ต้องมาดูอันนี้เลยเพราะว่านี่คือต้นกำเนิดบรรพบุรุษของพวกท่านเหล่านี้นะครับจะเห็นเลยว่าเสื้อเป็นเสื้อดำหมดนะครับแล้วก็ผ่าอกตลอดนะครับแล้วก็ขัดดุมดุมทำเป็นเม็ดบัวเรียงถี่ยิบลงมาหมดเลยซึ่งในอดีตกลุ่มวัฒนธรรมของ ประเทศไทยนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นลาวทรงดำเป็นอะไรต่างๆก็ใช้เสื้อในลักษณะนี้ที่สำคัญของกลุ่มหนุ่งเนี่ยนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมดูก็คือผ้าพาดบ่านะครับเป็นผ้าที่ใช้แสดงความสุภาพเรียบร้อยนะครับลักษณะคล้ายๆกับลื้อเมืองน่านมากเลยนะครับริ้วละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยเทคนิคการจกนะครับอย่างละเอียดงดงามสวยจริงๆครับผืนนี้ต้องบอกว่าเป็นมหัศจรรย์ของผ้าจริงๆพิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์ที่ประเทศเวียดนามนี้ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดของประเทศเวียดนามและอาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับสิ่งทอที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียก็ได้นะครับ พิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์ที่เวียดนามแห่งนี้เนี่ยนะครับมีผ้าหลากหลายชนเผ่ามากเหลือเกินนะครับที่ผมนำเสนอกับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเพียงนิดเดียวเท่านั้นเป็นส่วนน้อยแล้วก็ยังไม่ครบถ้วนหรอกนะครับด้วย ข้อจำกัดของเวลาในรายการของเราสำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโดยละเอียดเนี่ยนะครับเข้าไปที่ Facebook ของรายการเรานะครับที่แฟนเพจมีข้อมูลละเอียดละเอียด มากมายสำหรับท่านที่ต้องการลงลึกไปในข้อความเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งทอของประเทศเวียดนาม ผมพาท่านผู้ชมมาที่คลังนี้เป็นคลังที่มีผ้าใหญ่ที่สุดไม่เคยเปิดเผยกับใครไม่เคยเปิดตัวไม่เคยออกอากาศที่ไหนเลยท่านผู้ชมครับพบกับนาวาอากาศโทวีระการเวกครับ ทุกคนที่สะสมผ้าเกี่ยวกับไทยทรงดำตอนนี้ขอให้กลั้นใจตายนะฮะตายจริงๆเพราะว่ามันเยอะที่สุดแล้วถามก่อนเลยอาจารย์ฮะ
ครับ
ผ้าเยอะแยะมากมายตรงนี้ แรงบันดาลใจอะไรอาจารย์ถึงได้มาสะสมผ้า
เพราะว่าเราเป็นไทยดำไงครับ
อาจารย์เป็นไทยดำ
เป็นไทยดำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์
แต่ตัวขาวมากเลย ผ้าของลาวโซ่งเนี่ยที่อาจารย์วีระสะสมเนี่ยนะครับต้องกราบเรียนกับท่านผู้ชมว่าตั้งแต่เกิดจนตายนะครับมีครบ ครบยิ่งกว่าครบชนิดที่ว่าไม่มีคอลเลกชันไหน ในประเทศไทยจะครบเท่ากับที่บ้านนี้แล้ว
คือตั้งแต่เกิดเลยนะครับเราจะพูดถึงนี่แหละครับผ้าอุ้มเด็กครับหรือว่าผ่าเสียหลาเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีมะหมันง้อก็คือพญานาคเขาจะคอยคุ้มครองตัวเด็กครับอาจารย์
และนี่ล่ะ
แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าถุงที่ว่าใส่สะดือครับอาจารย์ถุงใส่สายสะดือแล้วก็ใส่เหรียญสตังค์ที่หากว่าใครมาเยี่ยมเวลาคลอดลูกใช่ไหมครับให้สตังค์ไว้เผื่อว่าจะเป็นสิริมงคล
อ๋อสมัยโบราณก็สตังแดงสตังรูนิดหน่อย
จะได้ร่ำรวยครับใช่ใช่ครับอาจารย์ก็จะใส่ในที่เดียวกัน
และสายสะดือก็อยู่ในนี้
เนี่ย ยังอยู่ในนี้เลยอาจารย์ยังแข็งอาจารย์ยังจับดูสิครับสายสะดือยังอยู่เลยครับเจ้านี้ให้ผมมาครับ
โอ้โหผ้าอุ้มเด็กอันนี้นะท่านผู้ชมดูสิฮะเนี่ย
ผ้า
มันเก่ามากเลยนะครับท่านผู้ชมเก่ามากเลยน่าจะเป็นร้อยปีแล้วนะอาจารย์
ครับอาจารย์นี่จวนแล้วครับอาจารย์ประมาณแปดสิบกว่าครับอาจารย์
เอาละขอเด็กโตเลยเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาแล้วล่ะผ้าในชีวิตประจำวันของจะเอาผู้หนุ่มหรือผู้สาวก่อนก็ได้อาจารย์ว่าเลย
อ่ะพูดหนุ่มก่อนแล้วกันนะเพราะกำลังนุ่งอยู่นี่เลยอาจารย์กำลังสวมอยู่แล้วอาจารย์
เอาผู้หนุ่มอะ โอเคโอเคแหมนี่เขาจะโชว์ว่าเขาหนุ่ม
ครับกำลังสวมอยู่ แค่หนุ่มอยู่อาจารย์ อ่าเขาเรียกว่าเสื้ออ่าเสื้ออ่าเสื้อไทยครับอาจารย์เสื้อไทยเรียกเสื้อไทยหรือว่าเสื้อก้อมก็ได้ครับอาจารย์
เรียกเสื้อไทย เสื้อก้อมหรือเสื้อไทย
อ่าเสื้อก้อม
อาจารย์เสื้ออาจารย์เนี่ยนะครับต้องกราบเรียนกับท่านผู้ชมก่อนว่ามันเป็นเสื้อที่เหมือนกับมีคอตั้งนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเหมือนกับมีคอตั้งนิดนึงแล้วก็ ใส่กระดุมเงินนี่กระดุมเม็ดบัวหรือกระดุมหัวบัว
<laughs> ครับ
เงินแท้
ครับ
ขัดอย่างดีดุมเนี่ยอาจารย์ฮะตกลงแล้วมันมีกี่เม็ดเนี่ย
จริงๆแล้วเขาเรียกเป็นชุมนะอาจารย์จะมีชุมเก้าชุมสิบเอ็ดครับอาจารย์แล้วแต่เราจะใส่ครับ
เป็นชุม อ๋อเอามาสองชุมสามชุมก็คือ
ครับ
จำนวนเยอะขึ้นไปแต่ยังไงก็ตามเนี่ยต้องลงด้วยเลข
อ่าจำนวนอ่าจำนวนเยอะขึ้นไป ครับ เลขคี่ครับอาจารย์อันนี้เป็นครับถือว่าเป็นสิริมงคลครับ
คี่ เสมอ แล้วก็ยังมีอะไรอีกของชาย
อ่าของชายก็จะมีสายคาดเอวเนี่ยครับอาจารย์เนี่ยครับเรียกว่าอ่าอันนี้เรียกว่าหลวมครับอาจารย์
หลวมอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ถ้าคนสะสมผ้าลาวโซ่งหรือไทยโซ่งเนี่ยต้องขาดใจตายอีกเหมือนกันนะเพราะว่า
<laughs> นี่ก็เป็นดอกแปดสามแถว
ลายดอกแปดยิบขนาดนี้เนี่ยไม่เคยเจอ อะไรเสื้อผู้หญิงอ่ะมี
ครับเสื้อผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะนี้ครับอาจารย์ครับขอโทษนะครับ
ฮะเอาเลย
อ่าเนี่ยครับเสื้อผู้หญิงตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะของเสื้อที่ใช้อยู่กับบ้านครับอาจารย์เขาเรียกว่าเสื้อคอครับ นะครับ
แล้วทำไร่ไถนาใส่ไหม
ทำไร่สนาก็ต้องใส่ครับแต่จะใส่เสื้อลักษณะที่เป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับถ้าหากว่าเดินทางไปไกลๆนะครับจะใช้เสื้อในลักษณะที่ว่าเขาเรียกว่าเสื้อก้อมสำหรับผู้หญิงนะครับซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเอวกระบอกหรือว่าเอวกระป๋องครับอาจารย์ความจริงมันมีหลายเอวเวลาใส่ก็จะใส่รัดผู้หญิงใส่รัดเพราะว่าเราในติดกระดุมถี่ๆแล้วก็ใส่รัดรัดเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ชายเนี่ยไปล้วงนมหน้าอกได้เราจะเห็นว่านิ้วสอดไม่ได้เลยแต่ละอันเนี่ยจริงๆแล้วติดถี่ๆเพราะอย่างนั้นนะครับ
อ๋ออีกแบบหนึ่ง แล้วผู้หญิงมีประจำวันแล้วมีอะไรอีกพิธีกรรม
อ๋อพิธีกรรมก็คือลักษณะนี้ครับอาจารย์เป็นสิ้นตาหมี่ครับอาจารย์อันนี้หายากมากอาจารย์
ธรรมโมสังโฆ นี่เก่าเลยนะ
ครับเก่าเลยครับนี่ไม่ประมาณน้อยกว่าสองร้อยห้าสิบปีนิดหนึ่งครับอันนี้จริงๆแล้วอาจารย์ส่วนมากแล้วจะเป็นสิ้นที่ใช้สำหรับพิธีกรรมนะครับเขาเรียกว่าแม่มดจะเป็นผู้สวมใส่เวลาทำพิธีกรรม
แม่มดก็คือผู้ทำพิธี
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะคนทั่วไปยังไม่ทราบความจริงแล้วเนี่ยสิ้นผืนนี้มันเป็นสิ้นที่ใช้สำหรับงานรื่นเริงหรืองานที่จะออกไป
คนทรง
เข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์อะไรพวกนี้ครับอาจารย์จะเป็นงานรื่นเริง
อ่ะต่อเลยอาจารย์ฮะนอกจากผ้าสิ้นแล้วนะฮะอาจารย์ฮะมีอะไรอีกเสื้อเหรอ
อ้าวแล้วครับใช่เสื้อหีครับอาจารย์ ผ่าตลอดครับ
ฮีนี่แปลว่ายาวอันนี้ก็คือเสื้อยาว
แปลว่ายาวครับอาจารย์เสื้อยาวใส่แล้วก็จะแคบแต่คลุมเข่าได้เลยครับอาจารย์
อาจารย์ฮะและนี่ที่เห็นนี่คือเสื้อด้านนอกหรือด้านใน
นี่เสื้อด้านที่เราใส่ปกติครับคือเสื้อที่อยู่ด้านนอกครับแต่จริงๆแล้วจะเป็นจะเป็นสีดำทั้งหมดครับลายมันจะอยู่ข้างในจะไม่เห็นเชิงอย่างนี้ครับอาจารย์
อ๋อจะไม่เห็นเชิงอย่างนี้ ถ้าเวลาใส่จริงจริงอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ใช่ครับ
แล้วด้านที่ใส่เชิงเวลาเห็นเชิงแบบนี้เต็มๆก็คือตอน
อ่า เวลาตอนตายครับอาจารย์ก็จะใส่ตอน
ตอนตายอย่างเดียวกลุ่มวัฒนธรรมไทยดำเนี่ยนะครับโซ่งเนี่ยโดยเฉพาะโซ่งเนี่ยนะครับ ตายเนี่ยยังไงก็ตามต้องใส่เสื้อฮีทั้งหญิงทั้งชาย
อ่าถูกต้องครับอาจารย์หนึ่งตัว
นะฮะเพราะเขา คือต้องใส่ไปกับศพและเผาเลยนะฮะท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเขาเชื่อนะครับว่าถ้าไม่ใส่เสื้อฮีเนี่ยเวลาขึ้นไปบนสวรรค์แล้วเนี่ยเดี๋ยวตามหาพรรคพวกพี่น้องไม่เจอ
ครับ
วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับที่ผมเนี่ยมีความสุขแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากเลยนะครับผ้าของกลุ่มโซ่งหรือกลุ่มวัฒนธรรมไทยดำเนี่ยนะครับที่สะสมกันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกันคนละเล็กคนละน้อยถ้าไม่มีอาจารย์วีระเนี่ยมันก็จะกระจัดกระจายคนที่จะต้องใช้น้ำพักน้ำแรงของตัวเองเงินดาวเงินเดือนของตัวเองทุกอย่างซื้อหาเก็บสะสมแล้วก็ไม่จำหน่ายที่สำคัญก็คือไม่จำหน่ายเลยนะครับ ยากมากเลยนะครับมีอยู่น้อยคนมากเลยในประเทศไทยของเรา
ครับ
เป็นครูบาอาจารย์อย่างแท้จริงครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่ให้เกียรติ
ลักษณะของผ้าโบราณของกลุ่มลาวครั่งนะครับ จะเป็นผ้ามัดหมี่ต่อด้วยจก
ตรงตีนผ้าตรงนี้นะคะ ช่วงแถบเนี่ยจะค้ำอยู่ตรงก้นพอดีค่ะ นี่ก็เลยเรียก
ลำดับต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับการผลิตขึ้นมาใหม่ วันนี้นะครับผ้าที่จะผลิตขึ้นใหม่หรือที่ใช้ภาษาอังกฤษว่ารีเมคนั้นนะครับก็จะเป็นของกลุ่มวัฒนธรรมไทยแดงครับ กลุ่มวัฒนธรรมไทยแดงอยู่ในเวียดนามในลาวนะครับเหมือนคล้ายคลึงกันมากเลยและเมื่ออพยพมาลงหลักปักฐานอยู่ในประเทศไทยนะครับก็จะอยู่ในแถบจังหวัด นครปฐมสุพรรณบุรีชัยนาทแล้วก็อุทัยธานีในกลุ่มสี่จังหวัดเหล่านี้เนี่ยนะครับ วัฒนธรรมไทยแดงมาปรากฏกายใหม่ในกลุ่มวัฒนธรรมที่เราเรียกกันว่า ลาวครั่งครับ
ตั้งแต่เกิดมาคือผมก็คลุกคลีอยู่กับผ้าอันนี้เลยอะฮะเพราะว่าบรรพบุรุษของผมอะฮะคือทำผ้ามาตั้งแต่จำความได้ครับคือผมรุ่นที่ห้าแล้วอะครับทุกวันที่กลับมาทำตรงนี้ฮะด้วยความภาคภูมิใจที่แม่ครับทอผ้าและส่งผมเรียนจนจบปริญญา จุดเริ่มต้นนะฮะผมก็ไปช่วยคุณแม่ขายตามสถานที่ หน่วยราชการศูนย์โอท็อปอะไรต่างๆนะฮะก็คือผมก็กลับมาคิดว่าผ้าทำไมของเราเนี่ยฮะทำยากแต่ทำไมขายได้ราคาถูกมาก ทุกคนจะรู้จักว่าผ้าเราข้างจะเป็นเชิงแดงแล้วผมก็กลับมาค้นคว้าเสาะแสวงหาฮะถามป้าแต่ละคนนะฮะก็คือป้า เมื่อก่อนเนี่ยฮะคนที่เขามียศมีตำแหน่งเนี่ยเขาใส่ผ้ากันยังไงเขาสวยแค่ไหนพอได้ความรู้ตรงนี้แล้วฮะคือป้าบอกว่าลองทำกันไหมล่ะแต่จะขายได้ไหมผมบอกว่าขายไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีหลักฐานว่าบรรพบุรุษของเรามีผ้าประเภทนี้ด้วย จุดเด่นนะฮะก็คือผ้าลาวครั่งที่ผมทำอยู่ก็คือไม่ต้องซักมือครับเอาลงเครื่องปั่นได้เลยเพราะว่าเรายังใช้กรรมวิธีการทอแบบโบราณผูกทุกเส้นแต่อนาคตนะฮะผมจะทำผ้าสองหน้าคือใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง อันนี้นะครับก็จะเป็นผ้ารุ่นแรกของบรรพบุรุษเลยฮะลองสังเกตดูว่าผ้าลาวครั่งทำไมได้ชื่อลาวครั่งลองสังเกตดูฮะด้านบน หลากสีเลยฮะแต่ด้านล่างฮะ ส่วนมากจะเป็นสีแดงชนเผ่าเนี่ยเขาจะชอบสีแดงสีแดงจะย้อมได้จากตัวครั่งแล้วเขาก็เลยให้ฉายาว่าราวครั่งทุกคนเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าผ้าราวครั่งเนี่ยต้องเป็นเชิงแดงเท่านั้นถามว่าเชิงอื่นก็มีเหมือนกันแต่ชนเผ่าเนี่ยเขาชอบสีแดงเขาจะคิดว่าสีแดงนะครับจะเป็น สีมงคลเหมือนกับคนจีนที่เขาเรียกว่า สีแห่งความเฮงหรือว่าความรวย ต่อมานะฮะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นของคุณแม่นะฮะก็คือรุ่นนี้ก็จะมีวิวัฒนาการก็คือเรื่องสีนะฮะก็คือจะมีหน่วยงานของภาครัฐเข้ามาฝึกอบรมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือทำยังไงให้สีไม่ลอกไม่ตก ลองสังเกตดูนะฮะผ้าที่ผมรีเมคขึ้นมานะฮะจะต่างจากรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองก็คือผมจะปรับเป็นรุ่นจกทั้งตัวเลยนะฮะก็คือจกจากเมื่อก่อนนะฮะก็จะเป็นแค่ครึ่งเดียว แล้วผมก็จะทำเป็นทวิตขึ้นให้ดูอลังการขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ผมก็จะไปดีไซน์เอาลายนะฮะลงในคอมพิวเตอร์ก่อนนะฮะก่อนที่จะมาทอเป็นผ้าตัวอย่างของผ้าเก่าที่เราเอามาลองทอแล้วนะฮะมันก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะฮะ คือ ความละเอียดนะฮะ สองผืนลองสังเกตตัวนี้ฮะก็คือเขาจะไม่ได้หยอดสีขาวลงไปแต่พอผมรีเมคขึ้นมาปุ๊บคือผมเอาสีขาวอะครับเป็นการล้อมของลายขึ้นมา มันก็จะทำให้ผ้าตัวนี้ฮะ ดูละเอียดนะฮะ เป้าหมายสูงสุดของผมนะฮะก็คือจะทำผ้าที่ผมได้รีเมคขึ้นมาเอาไว้บนพิพิธภัณฑ์ของผมแล้วก็ให้ทุกคนทั่วโลกฮะรู้ว่าลาวครั่งตรงนี้มีดีแล้วก็มีความละเอียดในความปราณีตของผ้าแล้วก็อยากให้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของผมนะครับ
จุดสนใจจริงๆนะครับต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยเกิดกับ บ้านที่ทอผ้านะครับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งที่อาศัยอยู่ที่บ้านโคกหม้อแห่งนี้ครับ ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วก็เห็นทุกๆคนทอผ้าแล้วก็มีความภูมิใจอย่างหนึ่งเราได้เรียนรู้กระบวนการของการทอผ้าแล้วก็ได้ทำผ้า ลูกค้าตอบรับมากยิ่งขึ้นมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราหันเข้ามารักคือมันเกิดจากความภูมิใจที่เราเห็นชิ้นงานเราแล้วก็ลูกค้าตอบสนองตอบรับกับชิ้นงานแล้วก็ชื่นชอบเลยทำให้หันเข้ามาทำผ้าอย่างจริงจังอะครับ ผ้ารูปแบบโบราณเนี่ยเรามีขั้นตอนหลายขั้นตอนในการทำงานนะครับแล้วก็แต่สนนราคาที่เราจำหน่ายได้นะตอนนั้นเนี่ยราคาไม่สูงมากพอเราเห็นตลาดของผ้ายกเนี่ยมีคนซื้อกันง่ายเราก็เลยว่าเฮ้ยกลับมาคิดว่าสิ่งที่เราอยากจะทำ ทำยังไงให้ตลาดเนี่ยชื่นชอบสินค้าเราหรือซื้อหาง่ายๆเหมือนกับผ้าชนิดอื่นๆ ลักษณะของผ้าโบราณของกลุ่มลาวครั่งครับจะเป็นผ้ามัดหมี่ต่อด้วยจกนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการประยุกต์งานเบื้องต้นของของกลุ่มลาวครั่งเพราะว่า จกเดิมเนี่ยของกลุ่มลาวครั่งจะใช้ฝ้ายแต่ ชิ้นงานที่เราทำปัจจุบันเนี่ยเป็นไหมทั้งหมดแล้วก็ย้อมสีจากสีพื้นย้อมจากครั่งธรรมชาติแล้วก็สีในจกเนี่ยก็ย้อมจากสีต่างๆที่ได้มาจากธรรมชาติเหมือนกัน การพัฒนาแรกเราปรับเรื่องสีก่อน ปรับเรื่องโทนสีจากที่สีเดิม ย้อมสีคลั่งครับทีนี้เราก็ ปรับเปลี่ยนสีให้เข้ากับให้เข้ากับ ลูกความต้องการตลาดเข้ากับตลาดมากกว่า ตัวนี้จะเป็นงานจกทั้งผืนนะครับ ผ้าผืนนี้ชื่อว่าลายปัทมพลสังเกตนะครับ pattern ของผ้าจะเป็น pattern ของผ้ายกละผ้ายกเชิงจกนะครับลายท่อนบนลายยกเราเรียกว่าบัวแว่นแก้วดอกบัว ที่อยู่ในแว่นฟ้านะครับประกอบด้วยบัวเครือซ้อนบัวเครือใหญ่ ลายหลักลายใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าบัวสี่เหล่าจะมีบัวตูมบัวแย้มบัวบานแล้วก็บัวใต้น้ำนะครับอันนี้เป็นแนวคิดที่เราสร้างเข้ามาในผ้าหนึ่งผืนนะครับอันนี้ผ้าผืนนี้ชื่อว่าปัทมพลหรือพลังแห่งดอกบัว ผืนนี้เป็นไฮไลท์ของแบรนด์แต้มตะกอครับเราเนื่องจากเราทำงานจกแล้วทีนี้ ความท้าทายความสามารถของการทำงานจกที่เราคุยกันไปแล้วคือเราอยากทำงานละเอียด ผ้าผืนนี้ชื่อหงส์สี่ทิศนะครับถ้าถ้าดูใกล้ๆลายที่เป็นสีม่วงตรงกลางนะครับจะเป็นหงส์ สี่ตัว ล้อมรอบกันอยู่นะครับแล้วก็อยู่กับนาคแปดเสียนมีหงส์กับนาคผ้าผืนนี้ออกแบบมาจาก สีของนกยูงผ้าผืนนี้ใช้เวลาทอหนึ่งปีเต็มๆสำหรับผู้ที่รักผ้านะครับ อย่าเก็บผ้าไว้แค่เป็นผ้าที่เก็บ ผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีชีวิตชีวามากที่สุดขณะที่เจ้าของเนี่ยได้ได้นำมาสวมใส่ ผมอยากให้คนไทยหันมาใช้ผ้าไทยกันนะครับในชีวิตประจำวันแล้วก็จะรู้เลยว่าเสน่ห์ของผ้าไทยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆใช้ง่ายซักรีดง่ายนะครับเหมาะกับอากาศเมืองร้อนอย่างบ้านเราผมฝากไว้ด้วยครับ
ช่วงที่แล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปชมผ้าสิ้นลาวคลั่งกันมาแล้วเนี่ยรับรองหลายๆคนอาจจะต้องติดตาติดใจแน่นอนช่วงนี้ค่ะก็เลยใส่ผ้าสิ้นลาวคลั่งมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเห็นลายกันแบบชัดๆเลยทีเดียวนะคะนี่คือผ้าสิ้นลาวคลั่งจากจังหวัดอุทัยธานีค่ะหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือผ้าค้ำก้นค่ะที่เรียกว่าผ้าค้ำก้นนั่นก็เพราะว่าตรงตีนผ้าตรงนี้นะคะช่วงแถบเนี่ยจะค้ำอยู่ตรงก้นพอดีค่ะนี่ก็เลยเรียกว่าผ้าค้ำก้นนะคะ